ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับพบเจอกันอีกหนึ่ง EP พี่เหมือนเดิมครับท้ายๆคลิปยังมีองค์ละ300คู่ละ500อยู่นะดูให้จบนะพี่นะ ผมมีพระบูชาตั้งหน้ารถ3 นิ้วครับพี่ พระเก่ามันพี่สนิมหยกนะครับพี่เก่ามากเนี่ยครับเอา600 บาทพี่600 บาทจะแบ่งปันให้ จาก900นะเหลือ600นะพี่ผมมีควายธนูขนาดบูชานะพี่ หลวงพ่อเดิมนะครับพี่นี่เป็นโลหะนะหายากมากนะครับมีทั้งควายแล้วก็งัว นี่ ตัวละ 2,000 นะพี่ถ้ายกคู่เอาไป 3,000 นี่จานเต็มเลยพี่นี่จานเต็มเลยโคตรเก่าเลยพี่ยุคต้นๆเนี่ยงัวธนู ควายธนูหลวงพ่อเดิมครับ สวย เป็นเนื้อโลหะพี่ขนาดบูชาหายากนะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวพี่คู่กันไปเลย ตัวละ 2,000 ครับ ถ้าเอา2ตัวไปเลยพี่คู่ละ 3,000 สวยมาก จานเต็มเลยพี่จานทั้งองค์เลยโอ้โหสวย ไม่มีแล้วหาโคตรยากเลยพี่ สร้างน้อยด้วย นี่โอ้โหจานสุดยอด นี่ครับพี่พระบูชาครับคุณแม่บุญเรือนครับ นี่ครับพี่ ผงอาทิเจผสมเรซินหน้าตัก5 นิ้วนี่หายากนะพี่นะ นี่ เอาถ้าเดี๋ยวเอา600แล้วกัน600แค่ผ้ายันจานมือก็คุ้มแล้วพี่ เอา600ปลายทางบวก50แล้วมีพี่ นี่ รอยฝ่าเท้า หลวงพ่อเดิมครับผ้ายันฝ่าเท้า เอา600 600พี่600 600 บาทครับ มีด5 นิ้ว5 นิ้วนะพี่นะ ด้ามไม้ฝักไม้จานเต็มเลยคนละเล่มกับอีกพีก่อนๆนู้นนะ มันขายแล้วเนี่ยเพิ่งได้มาใหม่วันเนี้ย โยครับ นี่ลายนี้นี่ สวย 1,300 บาทครับพี่มีดหมอพ่อเดิมครับ5 นิ้ว จานเต็มเลยพี่ ปลายทางเรามีนะบวก50 บาทครับพี่ เบี้ยแก้ นี่สวย รักดำๆมาลงทองพี่ นี่สวยมากพี่ หลวงปู่รอด หลวงปู่รอดวัดในโรงพี่600นี่ก็อันนี้ จานเต็มเลยพี่ เบี้ยแก้นี่หลวงพ่อนุ่มวัดนางในนะพี่ สวย หายาก600ส่วนนี่เบี้ย โอ้นี่พ่อข้างสวยเลยพี่ หลวงปู่เอี่ยม ไม่ได้ถักเลยพี่เนี่ย สวย เบี้ยเปลือยพี่ ปู่เอี่ยม เอา600สวยมาก มีเขี้ยวเสือแกะ สวยครับพี่ จานเต็มเลย700และอีกหนึ่งตัวเขี้ยวเสือแกะ ตัวนี้ก็สวยครับ ช่ำเลยพี่ ตัวที่สองตัวเนี้ย700 บาทแล้วมีปลายเขี้ยวเสือนะพี่นี่ สวยมาก จิ๋วตัดแจ๋ว เลี่ยมโบราณเลยพี่สวยครับ700 บาทครับ พี่ชอบพี่โทรครับพี่มีนี่ล็อกเก็ตพี่ ล็อกเก็ตหลวงปู่ศิลาครับสวยนะนี่ฮะ ล็อกเก็ตพี่ หลังเป็นจีวร สวยครับ600 บาทโอ้สวยๆเลยพี่ พี่ชอบพี่โทรนะ พ่อปู่ฤาษีลิงดำครับนี่ คำข้าวลงทองครับแล้วมีแก้วสารพัดนึก นี่600 บาทพี่ยกชุดไปเลย สวยครับ600นี่พี่แล้วก็มีด นี่ไม่ธรรมดานะมีดหลวงปู่สุขนะพี่ดู ด้ามถักเชือก ปอกถักเชือก ปกติแบบนี้ไลฟ์แล้วเป็นพันนะพี่ผมเอา600พอ นี่เก่า600พี่600เห็นนะกำลังพกน่ารักน่ารักเลย เอา600แล้วมีตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เลี่ยมโบราณเลยพี่ขึ้นคอได้เลย รักดำๆนะพี่600โอ้ยพี่ชอบพี่โทรนะพี่แอดไลน์มานะ พี่แล้วมีเดือ ลกแมวลกแมว นี่มีจานด้วย อักขระเลขยัน ลกแมวครับข้างในเป็นลูกกอก600โอ้โหพี่ราคานี้ นี่สองพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านพี่ดูครับ พระโคตรสวยเลย นี่2497สวยแบบนี้ติดรางวัลที่หนึ่งก็เคยมาแล้วสวยมาก องค์เนี้ยพี่ 1,000 บาท นี่สวยจริง2497โคตรสวยเลยพี่ แชมเปี้ยนโลกเลย 1,000 บาท นี่ประหลอดกอจ้ะพี่ ดังเห็นไหม นี่ประหลอดกอ เครื่องรางชั้นหนึ่ง นี่ประหลอดกอ600 บาทโอ้โหพระ สวยทั้งนั้น แพะหลวงพ่ออ่ำ นี่สวยมาก แพะหลวงพ่ออ่ำพี่ นานๆได้มาที600 บาท พี่มีดปากกาเอ้ยมีดสาลิกานะเป็นกระดูกกรามช้างนี่มีจานพี่พ่อเดิมเนี่ย600พอ600 600มีสาลิกานะ กระดูกกรามช้าง600แล้วผมมีพระหล่อโบราณไม่รู้ที่อยู่3 อันเนี่ยใครรู้ที่เอาไปเลยพี่ พออะไรกันไม่รู้600แล้วก็ นี่ครับเหรียญหล่อโบราณเนี่ยโคตรเก่าเลยสำริดพี่ ไม่รู้ที่จริงๆยันไปหลวงพ่อเดิมเลยหรือว่าหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมไม่รู้ เออว่าพ่อเดิมเปล่าฮะ600โอ้โหพี่600แล้วก็อันนี้ หนึ่งเหรียญเนี่ยพี่ หล่อโบราณ โคตรเก่าเลยสวยด้วย ด้านหลังเป็นกวางเป็นแพะไม่รู้เนี่ยพี่เนี่ย600ผมรู้จริงนะถ้าผมรู้ผมบอกรู้แล้วพี่ไม่รู้ เราก็ไม่ได้เซียนพระเราไม่รู้ทุกเรื่องอะพี่ นี่ครับพี่ตะกรุดพ่อพีชนะเนี่ยครับอันนี้300มาดูครับพี่300คู่ละ500นะตะกรุดหลวงพ่อพีช ตะกรุดหลวงปู่โต๊ะเนี่ยเหลือดอกเดียวแล้วหมดแล้ว ตะกรุดหลวงปู่โต๊ะ300เหลือดอกเดียวแล้วพี่หมด แล้วก็ ตะกรุดหลวงปู่สุข ครับมีดอกเดียวนะพี่ปู่สุขหมดแล้วนะ ไม่มีละ ปู่สุข หล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำ300เนี่ย300นะคู่ละ500พระกิ่งวัดช้างพี่สายวัดสุทัศน์ นี่สวย พระสวยมาก เอา300 อุปคุตพี่ปางจกบาทขนาดให้คอนี่น่าใช้ นี่อุปคุตปางจกบาทสวยมากครับหล่อโบราณ อ่ะ300แล้วพระกิ่งนะพระกิ่งหน้าตั๊กแตนนี่องค์นี้สวยท้องผสมนะ สวยวัดสุทัศน์นะ อ่ะ300พี่300 300คู่ละ500จับได้นะจับคู่กันได้ นี่ก็พระกิ่งวัดสุทัศน์300 <coughs> ขอโทษทีครับพี่ ปิดตาปุเอี่ยมวัดหนัง ก้นอุชันนรงค์เนี่ยครับ300นี่ปิดตาพ่อแก้วพิมพ์ปั้น ปั้นสวยมาก คมลึกหรือปั้นมือพี่ เป็นยุคต้นๆนะดินผสมวานนะพี่300บีและอีกหนึ่งพิมพ์เนี่ยคนละพิมพ์นะ ปิดตาพ่อแก้วพิมพ์ปั้นเนี่ยสวยสวย ปั้นมือด้วย300 300คู่ละ500พี่ ปิดตาพิมพ์นินจาปูเอี่ยมวัดสะพานสูงนี่สวย ใจละลายใจละลายพี่300ครับพี่300 300หลวงพ่อพริ้งนี่หลวงพ่อพิงสมเด็จพ่อพิงหายาก พ่อพิงนี่สมเด็จพ่อพิง พิมพ์ไพ่ตองนะ300สมเด็จวัดระฆัง ปกโพ สวยสุดๆเอา300โอ้ยพี่ EP เนี้ยต้องกราบสวัสดีนะครับแล้วพบเจอกันใหม่นะพี่นะใน EP ต่อไปครับ